ผมมีปัญหาชีวิตมาก เพราะว่าผมป่วยด้วยโรคนอนไม่หลับ มาตั้งแต่อายุ 17 ปี
ผมรังอัครินทร์ปุรี ช่วงเรื่องราวจากใจเราจะนำเสนอคำพยานชีวิตจาก Forward Hope วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครไปติดตามชมกันครับ
ผมชื่อนายสมภพ ตรีศิริพิศาล ปัจจุบันนี้มีตำแหน่งหน้าที่ เป็นประธานกรรมการบริหาร โรงแรมเอวาน่า ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด ผมเกิด ในตระกูลที่มีฐานะปานกลาง แต่ผมมีปัญหาชีวิตมาก เพราะว่าผมป่วยด้วยโรคนอนไม่หลับ มาตั้งแต่อายุ 17 ปี คุณพ่อคุณแม่ ได้พาผมไปหาหมอ ทั้งไทยจีนฝรั่ง ก็ไม่หาย ในที่สุดคุณแม่พาผมไปหาคนทรงเจ้าแล้วก็ไปหาหลวงพ่อเพื่อรดน้ำมนต์แต่ก็ไม่หายเหมือนเดิม ผมต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคนอนไม่หลับมากว่า 30 ปี ซึ่งเป็นโรคที่ค่อนข้างทรมานมาก เนื่องจากผมนอนไม่หลับเนี่ย หลายปีมาก ในที่สุดเนี่ยมันก็ลามไปจนทั้ง มีปัญหาเรื่องของการระบบการย่อยอาหารก็มีปัญหา ระบบขับถ่ายก็มีปัญหา หน้าตาก็บอบช้ำไปหมด จมูกก็แดงก่ำ ฝ้าก็เต็มหน้า ผมไปหาหมอเกี่ยวรักษา โรคจมูกแดงหมอคนแล้วคนเล่าก็ไม่หาย สุดท้ายหมอคนสุดท้ายบอกผมว่าโรคคุณไม่หาย เพราะว่าจมูกของคุณเนี่ย เป็นโรคภูมิแพ้ ไม่มีทางรักษาหาย ผมก็มีแต่ความเศร้าใจนะฮะในช่วงหลังร่างกายผมเริ่มทรุดโทรมมาก เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยหอบ ไม่มีกำลังนะ ร่างกายข้างในก็ผิดปกติ ทำให้ผมเบื่อหน่ายชีวิต ผมก็ หันไปเอาดีทางเล่นการพนันประชดชีวิตแล้วก็ไม่เคยมีสันติสุขในชีวิตเลย แต่ที่ทนอยู่ก็เพราะ สงสารลูก ใจจริงก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่นะครับเพราะว่า มันเป็นโรคที่ทรมานจริงๆ เมื่อปีพ.ศ. 2537 ซึ่งขณะนั้นผมมีอายุ 47 ปี ผมป่วยนอนไม่หลับมากว่า 30 ปี มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นคริสเตียน ได้เห็นสภาพร่างกายของผมเขารู้ว่าผมเป็นคนที่สุขภาพอ่อนแอมากๆและมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก เขาก็มาประกาศเรื่องพระเจ้าให้ผมฟัง หลายครั้งหลายหน ผมก็ไม่เชื่อ ผมถามเธอว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน มองก็ไม่เห็นจะให้ผมเชื่ออย่างไร แต่คนนี้ก็ยังมีใจอดทนกับผม เขาก็ยังชวนผมไปโบสถ์อยู่ตลอดเวลา ในที่สุดผมเกิดความเกรงใจจึงได้ไปโบสถ์พร้อมกับเธอหลังจากที่ผมไปโบสถ์ศิษยาภิบาลก็สอนผมเกี่ยวกับการอธิษฐานกับอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็ถ้าหากว่าบอกผมว่าถ้าหากว่าคืนไหนนอนไม่หลับเนี่ย ให้อ่านพระคัมภีร์เยอะๆแล้วจะนอนหลับดี คืนแรกที่ผมอ่านพระคัมภีร์ผมมีอาการง่วงเหงาหานอนมาก และก็มีการอ้วกออกมาเป็นกระโถนกระโถนซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากแต่ผมรู้สึกว่าเมื่อผมอ่านพระคัมภีร์แล้วผมมีสันติสุข และจากวันแรกเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมอ่านพระคัมภีร์เนี่ยจะทำให้ร่างกายผมมีสันติสุขและคืนนั้นผมจะนอนหลับดีกว่าสมัยก่อนมากๆทีเดียว จากวันนั้นจนถึงเดี๋ยวนี้ผมมาเชื่อพระเจ้า 18 ปีแล้ว ร่างกายผมก็เริ่มแข็งแรงขึ้นทุกวัน ผมจึงเชื่อว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้สามารถช่วยเหลือมนุษย์ได้จริงๆหากท่านประสบปัญหาชีวิตไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่หลับหรือมีสุขภาพไม่ดีหรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรือมีปัญหาครอบครัวลองอธิษฐานทูลขอกับองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้แต่เพียงองค์เดียวที่สามารถช่วยมนุษย์ได้จริงๆผมก็อยากจะหนุนใจนะฮะลองมาพึ่งหมอคนใหม่ดูถ้าหากว่าท่านพึ่งหมอคนเก่าของท่านแล้วปัญหาท่านยังไม่หลุดพ้นลองมาพึ่งองค์พระเยซูคริสต์ดูผมเชื่อแน่ว่าท่านจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างแท้จริงสมภพ ตรีศิริพิศาล Forward Hope ส่งต่อความหวัง